สวัสดีหนึ่งสวัสดีค่ะ อย่าลืมซื้อทุ ซื้ออะไรนะ ทุเรียนเหรอ ทุเรียนที่บ้านเยอะแยะ ใหญ่ๆ เข้ากันไหม ถุงใส่บาง อืม ได้ยินเสียง ยายเรียกหาน้องหนึ่ง ต้องผสมสิบเปล่า ถึงว่าสิ อยากเอาไปใส่พวก ผ้า อะไรพวกผ้า อะไรต่ออะไรที่แบบไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ อืม มีไหม อันใหญ่ๆ อืม ใส่พวกผ้าผ่อนผ้าเช็ดไม้เช็ดมือ เฮ้ย ยายไม่มาด้วยเหรอครับ ไม่มา สวัสดีจ้า ผมจ่ายกี่พันแล้ว ไม่กี่บาทนะ ถุงขยะจำไซส์ไม่ได้อ่ะ ไปเดินห้างเหรอคะ ค่ะ จะซื้อถุงขยะจำไซส์ไม่ได้หรือ ซื้อไปผิด พายปูนมาเที่ยวค่ะ พี่นี่ ปูน ปูนครับ อ๋อหนูมาซื้ออะไรลูก พี่ลุงสวัสดีครับ คุณณัฐพร นี่พาลูกปูนมาเที่ยว สวยจังเลย ขอบคุณค่ะ ลองมีใครอุ้มไปนะ สวัสดีครับคุณมานพ ไปให้ยาย ยายบ่นว่าหวีหาย เอาหวีให้ยายหนึ่งอัน ไปกลับ เดินนานไม่ได้เดี๋ยวเสียตังค์เยอะ สุภการนะ จะเอาตุ๊กตา <laughs> จะซื้อตุ๊กตาให้เด็กๆหน่อย นะ
เยอะไปปะใหญ่ปะแต่ถ้ารวมแบบครีมรวมอะไรเออก็ได้อยู่
ง่วงนอน โอ้ย ง่วงแล้วนะง่วงวันนี้ง่วงนอนพี่ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับตื่นอยู่นั่นนะหนูอะ ยายก็ไม่กวนนะเมื่อคืนเนี้ย แต่ไอ้ปูน่ะกวน
แม่กระทิง